สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธา ในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มาในมุมมองผู้กำกับครับ วันนี้มาในมุมมองผู้กำกับ จะมีอยู่ด้านล่างของซ้ายมือของคลิปเนาะ มันเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับของโทรศัพท์ ผมไม่เคยใช้ น่าจะใช้อยู่ครั้งสองครั้งนะครับผมก็ถือโอกาสทำมุมมองผู้กำกับสักหน่อยครับ พอได้มองเห็นกันเนาะครับผม ก็สวัสดีเป็นทางการนะทุกท่านทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณนะครับเป็นเบื้องต้นสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ทักทายกันบ้างเนาะยามเช้ายามบ่ายก็แล้วแต่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยววันนี้นะวันนี้มีของดีมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกนะ สักหนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเป็นอะไรยังไงนะครับมีนะครับผม เป็นของดีของเก่านะทุกคนนะครับผมนี่เลยนะน่าจะมองเห็นอยู่นะ วันนี้ก็ใช้ไฟส่องทางเดียวนะครับ ใช้ไฟส่องด้านเดียวไม่รู้จะยังไงนะครับ ก็พอเห็นก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นลูกอมนะ เป็นลูกอมลูกเล็กครับ เล็กขนาดไหนเหรอลูกเล็กก็จะเท่ากับอะไรดี เดี๋ยวเทียบกับลูกอม เทียบกับลูกอมนี่ครับ เทียบกับลูกอมลูกทั่วไปนะครับ ปกติทั่วไป เทียบกับลูกอมปกติทั่วไป ก็เล็กอยู่ประมาณหนึ่งลูกอมจิ๋วอะลูกอมจิ๋วนะครับ ก็น่าจะเป็นเขาเอามาทำเพื่อที่จะแจกนะครับสำหรับผู้มาร่วมบุญนะครับ ด้วยเขาเล็กนะครับ อาจจะหล่นมือหายหรือจะยังไงนี่ก็เลยทำเลี่ยมซะเลยนะครับนะเอาเลี่ยมซะเลยนะครับสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่บอกมาเนี่ยอันเนี้ยนะครับ ทางวัดไม่ได้เลี่ยมแบบนี้นะทางวัดใส่ซองครับทางวัดเขาใส่ซอง9ลูกแบบนี้แหละนะใส่ซอง9ลูกแบบนี้แหละ แล้วเขาก็เอามาเลี่ยมนะครับ มาเลี่ยมใส่เป็นแบบนี้นะครับ ทีหลังนะครับทำทีหลัง แล้วก็บ้างก็มีบ้างก็จะเป็นบรรจุอื่นๆนะครับ บรรจุอื่นๆนะครับนะองค์เล็กเลยนะครับประเดี๋ยวจะได้ส่องเนื้อกันเนาะผมก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นักนะครับ ในการส่องเนื้อ เพราะว่ากล้องเขามองมันจะต้องสโลปไปด้านหน้านะครับ เอานี่ครับเป็นแบบนี้นะ แต่ทีนี้อันเนี้ยนะผมพอเห็นอยู่นะไอ้ที่เป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านทุกคนครับ พอเห็นอยู่เหมือนกัน แต่ที่ไม่เคยเห็นเลยก็คืออะไรครับ ที่มันแปลกก็คือว่า ไม่ใช่ไม่เคยเห็นมันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม มันไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ก็คืออันนี้นะ อันนี้ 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 อันนี้ครับ มันเป็นสีผึ้งครับผม มันเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะครับ สีผึ้งหลวงพ่อทาบ สีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบนะ ผมก็มาดูเนื้อแล้วนะ สีผึ้งอันเนี้ย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวที่เคยแบ่งกันไป อันนี้นะ อันนี้แบ่งให้ไม่กี่คนนะนี่นะ นี่ครับ เขียวปือออกดำๆนี่เลยนะครับ นี่ของหลวงพ่อทาบเขียวดำผมแบ่งจนสีจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของหลวงปู่ทิมก็จะออกจางกว่านี้นะ ออกจางกว่านี้ นี่เขียวออกดำเลยนะครับ นี่เขียวออกดำเลยนะครับ เขาจะเลี่ยมอย่างนี้ ซึ่งก็ได้มาก็จะมีรูปทรงรูปพรรณสัณฐานต่างกันอยู่นะครับ อันนี้เขาจะทำออกมาเป็นลักษณะกรณีพิเศษอะทำออกมาเป็นพิเศษ เลี่ยมออกมาใช้พิเศษ เพราะที่เคยได้เนี่ยจะเป็นรูปทรงกลมเลยนะครับ อัดเข้าไปเป็นรูปกลมเลย แล้วก็อัดด้วยสีผึ้งเข้าไปนะครับ มันก็ใช้ห้อยคอได้เลย แต่นี่ไม่รู้เขาทำมาแบบนี้ แต่ที่พิเศษก็คือเขามาเป็นชุดแบบนี้นะทุกคนครับผม เป็นชุดแบบนี้ อันนี้ผมเคยเห็นอยู่ อันนี้ก็เคยเห็น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบสองทางแบบนี้หรอก มันอยู่เป็นทางเดียว คือห้อยเป็นลูกอมอะนะ ห้อยเป็นลูกอมหรือห้อยพวงกุญแจห้อยคออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีสองรูปแบบนี้ที่เคยเห็นนะเก่าๆนะครับผม อ้าว ก็ถือว่าเป็นพิเศษไปเลยนะ นี่ทรงนี้นะครับ คำถามถามว่าสีผึ้งหลวงพ่อทาบเก่าแน่นะครับ ทันยุคแน่ๆนะครับ เก่าแน่ ทันยุคแน่ๆ แน่นอนนะครับ คราวนี้ลูกอมเนี่ยนะ ลูกอมเนี่ยจะเป็นวาระไหน ยุคไหนล่ะครับ ทีนี้นี่ ตอนแรกผมมาดูนะ ผมนึกว่าเขาฝังตะกรุดนะ ที่เป็นดำๆนะทุกคน ดำๆนะ ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะพื้นสัมผัสกับกรอบนะครับ แต่ก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่ามันมาสัมผัส <laughs> มันทำไมมันเกิดเป็น หรือจะเกิดจากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือมันเป็นส่วนที่ล่างสุดหรือเปล่า แล้วเขาก็ดันออกมาในปฏิกิริยาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกนะครับ แต่มันจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกอันนะ เกือบทุกชิ้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูชิ้นอื่นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างชิ้นเนี้ย เนี่ยมันเป็นดำๆจุดๆ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น เอ๊ะ ตะกรุด โอ้ย มันรุ่นฝังตะกรุด มันเคยมีอะนะ ฝังตะกรุดอะนะ ตะกรุดเล็กๆนะครับ ของหลวงปู่ท่าน แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่อะดิ มันไม่ใช่ฝังตะกรุดนะครับ นี่นะ ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นของดี เป็นชุดเครื่องราง เป็นชุดของขลังของหลวงปู่ทิม อิสริโก เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศที่น่าเก็บอย่างยิ่งนะครับ ในพระชุดนี้นะ ในลูกอมชุดนี้นะครับ รวมทั้งสีผึ้งที่อยู่รวมกันอย่างนี้นะครับ สีผึ้งหลวงพ่อทาบก็อยู่เป็นของท่าน ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ เป็นหัวเชื้อท่านตำราถึงกันแน่ๆนะครับ ถึงกันแน่ๆ ไม่ต้องสงสัยในส่วนนั้นเลยนะครับ ทีนี้เนื้อสีผึ้งนะครับ มันก็ไม่ใช่เนื้อลูกอมเนี่ยนะครับ มันก็จะมียุคต่างๆของเขาอยู่เนาะ ไม่ใช่ 15 แน่นอน ถอยหลังลงไปนะครับ 15 จะเป็นข้าวเหนียวสุก อันนี้ก็จะถอยหลังลงไปนะครับ ถึงไหน เมื่อดูยุคปูน 2508 นะครับ 2508 นี่เข้าสู่ยุคปูนแล้วนะ เข้ามาเลยนะ มาถึง 2512 13 14 มาเนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียวสุกเนี่ย ถึงยุคปูนแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยส่องแล้วนะครับ มันเลยลงไปอีกนะครับผม มันเลยลงไปนะครับ ดูเนื้อใกล้เคียงกับ 2503 ด้วยนะ ต่อยุคแน่ๆนะครับ เพราะ 2503 ก็จะมีเนื้อกลายไกลๆแบบนี้ออกมาโทนสีผงกะลาผงใบลาน มันเริ่มผสมกันเกี่ยวพันกันนะครับ จาก 2503 มาถึงเนื้อดินเนาะนะครับ มันก็ไม่ใช่ดินจ๋านะทุกคนครับ มันไม่ใช่ดินมาน ไม่ใช่พายดิบ 100% นะครับผม มันก็จะมีผงพายแล้วก็ผงอื่นๆ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตีนะครับ ตีไว้เลยนะครับ อันเนี้ยนะไล่ 2503 มาถึง 8 เลยครับ ไม่เกิน 8 นะครับ แต่ว่าผมว่ายังไม่น่าเกิน อันนี้ตีเผื่อๆไว้นะครับ เนี่ย อย่างมวลสารพวกนี้ผมตีเผื่อๆไว้ ผมว่าอยู่ 2506 นี่แหละนะครับ 2506 นี่แหละครับ ไม่น่าไปถึง 8 นะ อันนี้ในส่วนของแอดมินที่ดูแล้วนะครับ ดูเนื้อแล้วนะครับ มันยังมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมดูเนื้อสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูกล้องก่อน กล้องผมอยู่ไหนเนาะคราวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ ฝุ่นละอองนะครับ หลายพื้นที่นะครับ อุดรธานีก็ฝุ่นเยอะนะทุกคนนะครับผม กรุงเทพมหานครไม่ต้องพูดถึง รอบๆปริมณฑลก็สุดๆเหมือนกันนะครับ พื้นที่ใดจังหวัดใดเป็นประการใดนะ แจ้งกันมาบ้างเนาะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อากาศช่วงกลางคืนนี่ก็เย็นนะ หนาวหนาว แต่มาพอตอนเช้านี่ก็มันเย็นยังไง เย็นแต่อากาศมันร้อนครับ แดดแรง แดดแรง แรงมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับผม เอา เดี๋ยวผมจะลองซูมมาดู โหมดนี้มันไม่ให้ซูมด้วย เอาละสิ เอาไงดี ลองซูมแล้วครับ โหมดนี้เขาไม่ให้ซูม เดี๋ยวเพิ่มไฟ เพิ่มไฟ เพิ่มไฟ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มไฟมาตรงนี้ก็แล้วกัน ขออนุญาตนะครับ ตะกุกตะกักบ้าง อ่ะ จะมองเห็นหรือเปล่า เอาตรงนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวใช้อันนี้ช่วยหน่อยครับ พอจะมองเห็นไหม น่าจะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะครับผม นี่ครับ เนื้อเขาก็จะได้ประมาณนี้แหละ เท่าที่กล้องลงได้ อันนี้เป็นรูพรุน รูธรรมชาตินะครับ มันก็เลยทำให้เราส่องเห็นเนื้อในอยู่นะครับ ผมจึงบอกว่ามันถึง 2503 ขึ้นมานะครับ มันจะมีวาระที่เป็นพวกว่าน พวกว่านยา ผงยาของหลวงปู่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นยุคต้น แล้วครั้นจะว่าเป็นเนื้อดินพรายเลยนะ ดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่ง ดินวังสามพระยาเลยเนี่ย ก็ไม่ 100% อีกนะครับ มันจะมีอะไรหลายๆ อย่างนะครับ ทั้งว่านด้วยนะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นว่าน มีส่วนของว่านยาแน่ๆ นะครับ แล้วพรายแน่ๆ ครับ ดินแน่ๆ ครับ เพราะฉะนั้นก็ตีมาเป็นก่อน 18 ถอยลงมานี่แหละครับ 2508 ถอยลงมาถึง 2503 เลยแหละ นี่นะ เอาก็พยายามได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ ผมใช้โหมดมุมมองผู้กำกับนะครับ ของตัวซัมซุงตัวนี้นะครับ ก็เลย มันไม่ให้ซูมเข้าใกล้กว่านี้นะ อันนี้แหละ เป็นแบบนี้ครับ สีผึ้งเป็นแบบไหน เอาดูสีผึ้งกัน นี่ครับ สีผึ้งครับ ชัดไหม ชัดไหม เอาได้แค่นี้แหละ นี่ครับ ออกเขียวดำเลยนะครับ มันก็เข้าตามตำราเป๊ะเลยนะครับผม นี่ ก็คนถ้าได้ขนาดนี้นะ เนี่ยขนาดเนี้ยถือว่าได้เยอะนะครับ เพราะว่าหลังจากตำราที่หลวงพ่อทาบท่านบอกว่าท่านแบ่งให้แล้ว แล้วเกิดพุทธคุณ แล้วก็ไปเรื่องของเรื่องมนต์เสน่ห์นะ เอาไปใช้นะครับ ท่านก็ไม่ยอมให้อีกเลยนะ เพราะใครที่ได้ขนาดเนี้ยถือว่าเยอะมากๆครับ เรื่องเล่า เรื่องเล่านะ หลวงพ่อท่านไม่ได้แบ่งแล้วนะครับ นี่ครับ สุดยอดในพุทธคุณ ในเรื่องของเมตตามหานิยมค้าขายนะครับ เจรจาพาทีทำการใดได้หมดเลยนะ สวยๆ ครับผม บางอันผมเห็นทองนี่ นี่ครับ อุ้ย เนี่ยสวยมากครับผม นี่ บางองค์เขาก็ทำซัดใส่โรยเกล็ดทอง แผ่นทองแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะ มีความเข้มขลังมากขึ้นนะครับ อ้าว ในเรื่องภาพขออภัยด้วยนะ วันนี้นะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม เอาตามนี้ เอาทีนี้มาดูไหนล่ะ องค์ที่เขาเป็นจุดๆ น่ะ เดี๋ยวจะให้ดูองค์เขาที่เขาเป็นจุด นี่ นี่ครับ ลองดูนะ มันลอยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นจุดๆ จุดๆ ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าตะกรุด ไม่ใช่ตะกรุดนะครับ แปลกดีเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ มันเป็นบริเวณที่เขาลูกอมตัวสัมผัสกับกระจกพลาสติกที่เขาเลี่ยมอะนะ มันจะเป็นแบบนี้ บางอันก็จะเป็นหลุม ก็เป็นนะครับ นี่รอยต่างๆ เหล่านี้ ก็คือดูแล้วมันเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้อารมณ์ได้ความรู้สึก สื่อสัมผัสได้ประมาณหนึ่งนี่ครับ ดูนะ แปลกดีเหมือนกันนะ ตัวเหลืองๆ เป็นน้ำในนั้นแหละครับ เป็นน้ำในนั้นแหละครับ เป็นปฏิกิริยาอยู่ในนั้นแหละครับ เพราะในยุคแรกๆ เนี่ยเขาจะไม่มีน้ำอื่นๆ มา จะไม่มีอื่นๆ มาเป็นตัวประสานนะครับ พวกน้ำมงน้ำว่านยังไม่มีนะครับ ช่วงนั้นเขาจะใช้ล้วนๆ เลยนะครับ อาจจะมีน้ำพวกน้ำข้าวนะครับ ให้ทรงอยู่เนาะ พวกน้ำข้าวน้ำผึ้งนะ มีแน่ๆ นะครับ น้ำข้าวน้ำผึ้งที่เคยนำเรียนแล้ว 2503 มีแน่ๆ เพราะเราเห็นมวลสารอยู่ข้างในอยู่นะครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงหลังๆ นี่แหละ ถึงจะมีพวกว่านมงคลต่างๆ นะครับ ทำให้เกิดสีสันต่างๆ นะครับ ตามมาอีกยุคหนึ่งนะ โอเคนะครับ วันนี้มีมงคลดีๆ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ ก็เรียกว่าลูกอมนี่แหละเนาะ ลูกอมบรรจุสีผึ้งนะครับ แต่เขามาคอลเลกชันนี้ครับทุกคน ของดีสุดๆ ของดีหายากมากนะครับ ก็ได้มาอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ โชคดีนะ มีโอกาสเอามาเปิดเผยโฉมดูนะครับ ชุดนี้มันเห็นบรรจุอยู่ในหลายพื้นที่หลายที่หลายทางอยู่นะครับ เนื้อหาก็ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ของดีมงคลหลวงปู่ทิม อิสริโกต้องใช้เท่านั้น ใครที่เห็นก็จะสื่อจิตสื่อใจได้เนาะ โอเคนะครับผม ประมาณนี้คลิปนี้นะ เอาอันนี้มาให้ชมกัน เดี๋ยวก็ค่ำคืนนี้มีไลฟ์นะ ค่ำคืนนี้มีไลฟ์ มีไลฟ์ทางเฟซบุ๊กนะครับ กลุ่มศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิม ไปพบปะพูดคุยกันในไลฟ์ได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็กดเข้าไปติดตามเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมแอดมินจะไปรับนะ เป็นเพื่อนกันนะ จะได้เข้าไปมีกิจกรรมแจกของขวัญอะไรต่างๆ นะครับ หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ร่วมต่อยอดบุญกันไปนะครับ ในมงคลของหลวงปู่ทิมนี่ก็แบ่งปันกันนะครับ ในส่วนของมิตรภาพสายบุญกันเนาะ แล้วก็สำหรับชุดนี้นะที่ถามมาเนี่ย ตะกี้ก็มีโอกาสคุยกับน้องท่านหนึ่งนะครับ ท่านมีประสบการณ์แล้วก็โอ้ อัศจรรย์ คุยกันนานเลยแหละเนาะ ในเรื่องพระชุดนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับ เจอกันในไลฟ์ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัวอาจจะ อาจจะเข้ามาพบปะพูดคุยกันครับเนาะ มีใครทักอยู่ ผมยังไม่ได้เข้าไปทักเลยนะครับนะ ในเรื่องของกริ่งนาคปก มีตัวมีตน มีมงคล มีที่มาที่ไปเริ่มชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ที่แน่ๆนะครับ มันสุดเข้มขลังอลังการมากนะครับ ในชุดนี้นะครับ นอกจากเป็นเนื้อเมฆพัดแล้วยังบอกว่าเป็นเนื้อเหล็กไหลไพลดำด้วยนะครับ ที่มาอยู่รวมกันเป็นองค์นี้นะครับ ท่านที่ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้ครอบครอง ถือว่าเป็นบุญยิ่งแล้ว ก็ขอให้มงคลนี้เกิดกับตัวท่านนะ ที่ได้ครอบครองไปนะครับ ส่วนท่านใดที่จะอยากจะได้อะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะบุญเรายังมีต่อเนื่องนะครับ ใน 2568 นี้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็อยู่ไว้ในท้ายคลิปนะครับผม ส่วนใครที่จะแอดไลน์ตอนนี้ก็ขออภัยในส่วนที่ยังไม่ได้ตอบ ไม่ได้อ่านอะไรทักทายกันช้าบ้างนะครับ เพราะมันเยอะมากนะครับ เพื่อนเป็น 300 ท่านเลยนะ ไม่รู้ว่าจะวิธีการใดดีเนาะ <laughs> บางคนก็ทักมาทักทางไลน์แล้วก็ยังไปทักทางเพจเนาะว่าอ่านไลน์บ้างอะไรเงี้ย ก็ขอบพระคุณนะ ขออภัยไว้ด้วยนะ ยินดียินดีไม่เป็นไรนะ ก็ทักกันได้หลายช่องทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดส่งนะครับ ช้าบ้างเร็วบ้างไม่ว่ากันเนาะ ไม่ว่ากัน โอเคนะครับ เพราะว่าเรามีเจตนา มีจิตศรัทธาเดียวกันนะครับ มีแต่กัลยาณมิตรน้ำใจดีๆ ต่อกันทั้งนั้นทุกท่านทุกคนเลยนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้นะ วันนี้พูดคุยกันด้วยเรื่องมงคลชุดลูกอม และก็บรรจุพิเศษนะครับ โอเคนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิง เอาบุญรักษาครับผม เฮงๆ ปังๆ เด้อนี่เด้อ สุดจัดนะครับ เก้าลูกนะครับ บรรจุพร้อมสีผึ้ง ภาษาอีสานก็ว่าของแท้นะครับ ของแท้เลยนะนี่นะ โอเคนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากมายที่ยังเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะครับ จากสะออนอุดร TV นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ